รักอย่างไรไม่ให้สูญเสียความเป็นตัวเอง หากคุณตกหลุมรักใครสักคน คุณจะรู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์ที่บางครั้งก็เผลอทำอะไรที่ไม่ฉลาดลงไป เช่น การยอมเขาไปซะทุกเรื่อง หรือการไม่กล้าพูดความจริง สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่าคุณกำลังเริ่มรักแบบผิดๆ เพราะว่าความรักที่ควรจะเป็นต้องไม่ผูกมัด ไม่ทำให้อีกฝ่ายอึดอัด วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงมีวิธีแนะนำสำหรับคน in love เพื่อให้คุณเริ่มต้นความรักอย่างถูกต้อง และไม่สูญเสียความเป็นตัวเองค่ะ 1. มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเสมอ ใครที่มีแฟนแล้วลืมเพื่อนยกมือขึ้นเลยนะคะ หยุดการกระทำแบบนี้เด็ดขาดเลยค่ะ อย่าลืมว่าเพื่อนๆ คือคนสำคัญในชีวิตของคุณเช่นกัน อย่าเอาเวลาของคุณทุ่มเทให้กับคนรักทั้งหมด เพราะทั้งคุณและเขาก็ยังจำเป็นต้องมีชีวิตส่วนตัวกับเพื่อนฝูงอยู่นะคะ 2. ทำสิ่งที่ตัวเองชอบบ้าง นอกจากจะใช้เวลากับเพื่อนสาวแล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้ตัวเองทำสิ่งที่คุณชอบบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก การไปเยี่ยมญาติ การทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน คุณไม่จำเป็นต้องเลิกทำสิ่งเหล่านั้นเพียงเพราะคุณมีแฟน จริงอยู่ที่เขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้ดูสมบูรณ์ขึ้น แต่ทว่าคุณเองก็ไม่ควรจะฝากฝังความสุขของตัวเองไว้กับเขาเพียงคนเดียวนะคะ 3. แบ่งปันความคิดเห็นกัน อีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณไม่สูญเสียความเป็นตัวเองนั่นก็คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนรัก คุณสามารถพูดในสิ่งที่คุณคิดหรือว่าต้องการได้ ไม่จำเป็นต้องเอออหรือเห็นด้วยกับเขาไปซะทุกเรื่อง การที่คุณพยายามทำให้เขาพอใจทุกอย่าง ไม่ได้เป็นการการันตีว่าความรักของคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ 4. อย่าทิ้งทุกอย่างเพียงเพื่อให้ได้อยู่กับเขา ถ้าคุณมีนัดอยู่แล้ว และเขาโทรมาชวนไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนแบบกระทันหัน ไม่จำเป็นต้องยกเลิกนัดทั้งหมดเพื่อให้ได้อยู่กับเขานะคะ และมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณซะหน่อยที่ปฏิเสธเขา ที่สำคัญคุณเองก็ไม่ควรผิดนัดกับใครด้วย ดังนั้นปฏิเสธเขาไปตามตรงค่ะ ว่าคุณมีนัดแล้ว และอาจจะชวนเขาให้ไปในวันอื่น ต้องใจแข็งหน่อยนะคะสำหรับข้อนี้ 5. ไม่ต้องเกาะติดเขาทุกสถานการณ์ เมื่อแรกรักนั้นคุณคงมีโมเมนต์ที่อยากจะอยู่กับเขาตลอดเวลา เพียงแค่โบกมือลากันแป๊บเดียวก็คิดถึงใจจะขาด และแม้ว่าคุณจะโหยหาการอยากอยู่ใกล้เขาขนาดไหน คุณก็ไม่จำเป็นต้องโทรหาเขาทีๆหรือส่งข้อความหวานๆไปหาเขาทั้งวันหรอกนะคะ เพราะว่าการกระทำแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองเต็มๆ แถมยังดูน่ารำคาญอีกด้วย เอาเป็นว่าคิดถึงกันแต่พองามจะดีกว่าค่ะ รักกันก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเห็นด้วยกับเขาไปทุกเรื่องนะคะ การยอมรับความแตกต่างกันถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ คุณควรจะรักษาความเป็นตัวตนของคุณเอาไว้ แล้วอย่าลืมว่าคุณก็ควรจะมอบความเป็นตัวตนให้กับเขาด้วยนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ